สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนเพื่อนชาวยูทูบทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง อาเมื่อนี้พาพี่พาน้อง มาชมมาเบิ่งทีมงาน อ่ารุ่นเก่ารุ่นคุณปู นะครับ อ่าทีมงาน ป๋าดุล ทางบ้านนาเมืองเฮาครับ อ่า เพิ่นทีมงานนี่เพิ่นใส่แต่ รถ รุ่นคุณปูนะครับ เพราะว่าสิเป็นแมคโครพี่น้อง นี่ มาร์คทู นะครับตัวนี้เป็นมาร์คทูพี่น้อง บ่ค่อยได้เห็นนะครับมาร์คทูนี่ ส่วนมากสิมีแต่มาร์คที่นะครับ ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชิ นะครับ มาร์คทู บ่ค่อยได้เห็นพี่น้องนี่ตักดินใส่รถดำเฮานี่ ก็โอเคอยู่นะครับ เพิ่นเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้ เพิ่งซื้อมาใหม่มาเสริมทับอีกนะครับเพิ่นมีรถ แมคโครสามคันพุ่นพี่น้องสำหรับ ป๋าดุลทางหน้าเมืองนะครับ ไปแล้วครับ ตัวนี้เป็น เค เอ็ม พี่น้อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงมาครับ สุดยอดเลยครับ อ่านี่รถจำเฮามาเนี่ยโชเฟอร์เฮาติดงานบวชครับ อ่าวันที่ห้าวันเสาร์มื้อนี้ โชเฟอร์ติดงานบวชอยู่บ้านนาเมืองนะครับ ก็เลยได้จอดรถไว้พี่น้องเหลือแล่นอยู่เดี๋ยวนี้สามคันนะครับ อ่าเป็น เค เอ็ม เบิดเลยพี่น้อง อยู่กับเจ้ามาร์คทูนะครับ เป็น เอ เอ เค สองร้อยพี่น้อง อืม ไอแท็กนี่ น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเซนนะครับ ใบแท็กหกสิบเซนนะครับ ใส่รูเลอร์เจ็ดลูกนะครับรองรับการกระดกแคเรียหรือว่ารูเลอร์สองโตนะครับ ตัวนี้ เป็นรูเลอร์นะครับ รุ่นเก่ารุ่นคุณปู่เฮาครับ อ่าพอค่อยได้เห็นครับแถวบ้านเฮานี่ พุ่งกีนี่น่าจะอยู่ที่ แปดสิบสามลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่าโชเฟอร์เฮาผู้จัดให้ทีมงานกับโชเฟอร์นั่นเนาะครับ ทีมงานของเพิ่น อ่า นี่ก็ร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง อืม หกบีบีนะครับ นี่ ป๋าดุงนะครับนี่เป็นผู้ขับเองนะครับ อ่าก็สวัสดีไปยังทีมงานหรือว่าป๋าดุงนะครับ มื่อนี้ ที่ให้ สมบัติดับซิ่งเข้ามาถ่ายทำนะครับทีมงานของเพิ่นเนาะครับ สวัสดีไปยัง อ่าหกล้อดำหรือว่าโชเฟอร์ขับแมคโครเนาะครับ โชเฟอร์นั่นอ่ามื่อนี้เป็นผู้จัดทีมงานให้ทีมงานเนาะครับ อ่าแล่นไกลพอสมควรพี่น้อง นะครับ ว่าเป็นสองโลสามโลพุ่นละครับอ่าแล่นไปนะครับ อ่าอยากมีควันจังหน่อยพี่น้องอ่า เป็นเครื่องมิซูนะครับ หกสูบ direct injection เทอร์โบนะครับ สำหรับเครื่องยนต์เป็น หลานเจ้าปู่หอเงินนะครับ อืม หลานเจ้าปู่หอเงินว่าสั่น โอ้ ฮีโน่ เอาไปแล้วครับ ร้อยสี่ห้าครับ ป๋าดุล อ่าตัวนี้เป็นแคนเตอร์พี่น้องมิตซูบิชิ มิตซูบิชิแคนเตอร์ ตัวนี้จักแรงเนาะนี่ อ่าลอกหน้าพี่น้องลอกหน้าไปถมหน้าครับ อ่า ถามป๋าดุลว่า ไปถมหน้าว่าซั่นนะครับ เออแล้วเลาะบ้านนาเมืองพี่น้องก็ไกลพอสมควรครับสามกิโลพุ่นละ ไปกลับก็ที่หกกิโลนะครับ อ่านี่ร้อยแรงมานะครับ เป็นมิซูแคนเตอร์นะครับ อ่า แต่ว่าแรงพี่น้อง อ่า อ่าเมื่อนี้ทีมงานก็ล่าไปงานบวชเนาะครับ อืม มีรถดำแลนน้ำกันหาคันเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่น โชเฟอร์นี่ล่า ล่าไปงานบวชเนาะครับ นี่ทีมงานที่เทเลอร์เพิ่นครับ อ่า มีแต่เจ้าคุณปูแล้วครับ เป็น เค เอ็ม เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ โอ้มันยังนอกเพิ่นนี่ อยู่ทางบ้าน นาเมืองพี่น้อง นะครับตำบลนาเมืองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ อยู่กับทีมงานป๋าดุลนะครับ อยู่กับช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มาบอกมาจาสู่พี่สู่น้องได้รับฟังรับชมกันครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวรอรถดำจักหน่อยพี่น้อง อ๋อ เค เอ็ม ครับ หนึ่งสี่ห้า อ่า โอ้ แต่รุ่นคุณปูรุ่นเก่าเลยครับ ถึงจะแก่แต่ก็แรงนะครับ อ่าแมนเบิร์ดเลยครับทีมงานนี่นะครับของป๋าดุลนะครับ ใส่ เค เอ็ม นะครับ ส่วนแมคโครก็ใส่เป็นของมาร์คทูพี่น้อง โกเบมาร์คทูนะครับ หาลอกหน้านะครับโอ้มีแต่หญ้าไหวพี่น้องเอ้ย เออ หญ้าไหวขนาดเลยพี่น้องอืม แถวบ้านผมว่ามันหลายแล้วทางนี้มากันหลายคือกันครับจ่าไหวนี่ เออ เอาลอกเอาไปทิมครับ วานเขากับบ่งามเนาะพี่น้องขันมีหญ้าหญ้าไหวนี่ อาโชเฟอร์นั้นนะครับ เป็นผู้จัดให้ทีมงานมาเนี่ย มาร์คทู โกเบลโก้ เครื่องยนต์หกสูบ direct injection เทอร์โบพี่น้อง มิตซูบิชิ หก บี สามสิบเอ็ด อ่า นะตามอายุการใช้งานพี่น้อง อ่า เพราะว่าเพิ่น แก่แล้วเนาะครับอ่าคอยไปครับ ตามรอบตามแห้งนะครับ นี่ จัดเต็มกล้องคือกันล่ะครับ เออ ป่าล้น <laughs> เออ มีแต่เจ้าคุณปูทั้งนั้นพี่น้องนี่ เค เอ็ม นะครับ ร้อยสี่สิบห้าแรงมากครับ ใส่เครื่องยนต์เป็นของ Isuzu นะครับ หก บี บี พี่น้อง อ่านี่ป๋า ป๋าดุลนะครับ อ่าครับขับเองครับนี่ขั้นนี่ของเรานะครับ อ่าเสียดายเมื่อนี้ทีมงานสองขั้นบ่ได้มานะครับเพิ่นหยุดงานบวชพี่น้อง ใบแท็กนี่ ก็ มีบางแน่ครับ ดินทรายสวยเลยพี่น้องนี่ นะครับ เพิ่นหลอกมาแต่พุ่นครับได้ให้หนึ่งแล้ว สนใจสิใช้บริการของ ป๋าดุลก็ไปหาเพิ่นทางบ้านนาเมืองได้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิลงไว้ในคลิปให้ นะครับพี่น้องจัง อ่าเข้าไปเบิ้งนะครับสนใจสิใช้บริการของ ป๋าดุล ทางบ้านนาเมืองนะครับ เอาไปแล้วครับ เคม ร้อยสี่สิบห้าแรงมาครับ หก บี บี ใส่เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ เอาร้อยแรงมาพี่น้องตัวนี้ เป็นแคนเตอร์นะครับ หลาน เจ้าปู่หอเงินนะครับ สำหรับ ทีมงานของ ป๋าดุลนะครับ หลานเจ้าปู่หอเงินนะครับ กระบะทรงสวยพี่น้องแคนเตอร์นะเป็นกระบะทรงสามมิตรพี่น้อง อ่าแต่ว่าร้อยแรงมาเนาะครับ เอามื่อนี้แถมท้ายหรือว่า ล่าโดยเจ้า มิตซูบิชิแคนเตอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จังติดตามกันต่อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลาซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ